สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเกตอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงเรียนรู้ในเรื่องของทักษะการอ่านนะคะ ในหน่วยการอ่านนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องของการอ่านคำแนะนำในชีวิตประจำวันนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเวลาเด็กๆนะคะ เลือกซื้อสินค้าต่างๆนะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าเราจะเห็นนะคะ บนซองขนมนะคะ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะคะ เป็นวิธีการกินนะคะ หรือว่าจะมีการบอกนะคะว่าเราจะรับประทานได้เท่าไหร่นะคะ1ซอง2ซองนะคะ ต่อวันไม่เกินกี่ซองนะคะ หรือแม้แต่เครื่องดื่มนะคะ ก็อาจจะมีการระบุนะคะว่าเหมาะกับเด็กหรือว่าเหมาะกับ ในวัยช่วงไหนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะสำหรับการอ่านคำแนะนำในชีวิตประจำวันนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับสาระการเรียนรู้นะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ อย่างที่บอกค่ะก็คือเราเรียนในหน่วยของการอ่านนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราก็เรียนในเรื่องของการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ ที่จะมีหน่วยย่อยออกไปก็คือเป็นคำขวัญนะคะ การอ่านป้ายโฆษณา การอ่านประกาศ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของคำแนะนำต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านข้อมูลจากแผนภาพแผนที่แล้วก็แผนภูมินะคะ ตลอดจนมารยาทในการอ่านค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆสังเกตรูปภาพต่อไปนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นซองขนมนะคะ สแน็คแจ็คนะคะ ตรงนี้ที่เป็นภาพตัวอย่างนะคะ นอกจากที่จะมีข้อความดึงดูดใจแล้วนะคะ ว่าขนมถั่วลันเตาอบกรอบนะคะ เขาก็จะบอกปริมาณนะคะ รวมไปถึงพลังงานทั้งหมดนะคะ ที่ถ้าเรารับประทาน1ซองก็จะได้เท่าไหร่นะคะ กี่แคลอรี่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ เราก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดนะคะ ก็จะมีการแนะนำนะคะ ระบุว่าควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะลูกนะคะ ก็จะเป็นข้อความตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือบนซองขนมนะคะ ก็จะปรากฏข้อความแบบนี้นะคะ บริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ ถือว่าเป็นคำแนะนำนะคะ ที่ ปรากฏอยู่ในสินค้า ที่เป็นประเภทขนมนะคะ ขนมขบเคี้ยวต่างๆที่เราเจอนะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะลูก หรือแม้แต่เครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มน้ำอัดลมต่างๆ ก็มีการระบุไว้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ที่มีการระบุการแนะนำการรับประทานนะคะ การดื่มนะคะ ก็จะมีการระบุว่าเด็กและสตรีมีครรภ์นะคะ ไม่ควรดื่ม แล้วก็อาจจะดื่มไม่เกินวันละ2ขวดนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำนะคะ ในการรับประทานในการใช้ เรียกว่า เครื่องดื่มเครื่องบริโภคนะคะ เรามาดูความหมายของการอ่านคำแนะนำในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเป็นข้อความที่นักเรียนนะคะ พบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ มีหลายประเภทด้วยกันอย่างเช่นคำแนะนำนะคะ บนซองขนมนะคะ หรือว่าซองเครื่องเรียกว่าเครื่องใช้ต่างๆนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็จะบอกคำแนะนำในการใช้นะคะ และรวมไปถึงประกาศนะคะ ป้ายโฆษณาคำขวัญ ซึ่งจัดเป็นข้อมูลเชิงอธิบาย แล้วก็การเรียกว่าการอ่านข้อความเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติตนได้ถูกต้องนะคะ เพื่อคุณภาพและชีวิตที่ดีนะคะ ตัวอย่างคำแนะนำในชีวิตประจำวันนะคะ มารยาทและสุขอนามัยในการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารที่ถูกสุขอนามัยและมีสารอาหารครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการทำให้เกิดประโยชน์นะคะ มีดังนี้ค่ะ ประโยชน์ของอาหารนะคะ 1เลยก็คือเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคในร่างกายนะคะ 2ค่ะ ให้พลังงานแก่ร่างกาย 3 ทำให้มีสมองและสติปัญญาที่ดีนะคะ 4ค่ะ ทำให้จิตใจและอารมณ์แจ่มใส 5 ถ้าหญิงมีครรภ์จะทำให้ทารกในครรภ์แข็งแรง 6 ค่ะ ทำให้มีอายุยืนยาวนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ สารอาหารที่น่าสนใจก็คือควรบริโภคผักสดและผลไม้นะคะ แล้วก็พืชผักที่มีเส้นใยให้ประโยชน์มากนะคะ รวมไปถึงบริโภคอาหารที่มีแคลเซียมนะคะ เหล็ก แมกนีเซียม และวิตามินซี อี เบต้าแคโรทีน กรดโฟลิก และก็อาหารที่มีสารแอนตี้ออกซิเดนต์นะคะ เรามาดูข้อควรปฏิบัติกันต่อนะคะ ในการรับประทานอาหารกันบ้างค่ะ ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ที่เป็นคำแนะนำในการรับประทานอาหารนะคะ ข้อแรกเลยก็คือรับประทานอาหารให้ตรงเวลาและครบทั้ง3มื้อนะคะ ข้อที่2ค่ะ รับประทานอาหารหลายๆอย่างเพื่อให้ร่างกายได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ ข้อที่3ค่ะ รับประทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคและพยาธิบางชนิดนะคะ ข้อที่4ค่ะ ควรรับประทานผักและผลไม้ทุกวันเพื่อช่วยในการขับถ่ายนะคะ ข้อที่5ไม่ควรรับประทานอาหารรสจัดนะคะ ข้อที่6อาหารที่เคยรับประทานแล้วนะคะ เกิดอาการแพ้ไม่ควรรับประทานอีกนะคะ ข้อที่7ค่ะ ไม่ควรรับประทานอาหารพร่ำเพรื่อนะคะ เพราะอาจทำให้มีอาการปวดท้องได้ค่ะ ข้อที่8นะคะ ก็คือฝึกสุขานิสัยที่ดีในการรับประทานอาหารให้เป็น นิสัยประจำตัวนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ ข้อแรกเลยก็คือล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารนะคะ 2ค่ะก็คือไม่เคี้ยวอาหารเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ 3ไม่ควรดื่มน้ำสลับกับการรับประทานอาหารนะคะ ข้อที่4ค่ะไม่ควรพูดคุยในขณะรับประทานอาหารเพราะอาจทำให้สำลักได้นะคะ ข้อที่5ค่ะหากมีเศษอาหารในขณะที่รับประทานควรเตรียมที่ทิ้งไว้ให้เหมาะสมนะคะ ไม่ควรทิ้งไว้ข้างจานที่กำลังรับประทานอยู่นะคะ ถ้านักเรียนนะคะสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำในเรื่องมารยาทและสุขอนามัยในการรับประทานอาหารนะคะ ได้อย่างถูกต้องจะทำให้นักเรียนนะคะมีสุขภาพแข็งแรงและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำแนะนำกันต่อนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างคำแนะนำในการใช้หน้ากากอนามัยต้านไวรัสนะคะ ซึ่งเราจะต้องเรียนรู้นะคะ ตัวนี้เอาไว้นะคะคำแนะนำเพราะว่ามันมีประโยชน์มากนะคะ ต่อเรานะคะลูกซึ่งระยะเวลาในการใช้ชีวิตนะคะ อยู่กับเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสถานการณ์นี้มายาวนานมากแล้วนะคะ ก็ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ เด็กๆเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วยนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยนะคะ ไม่ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ทีนี้ครูก็มีวิธีการใช้หน้ากากอนามัยนะคะ ต้านไวรัสมา เป็นคำแนะนำให้ ข้อปฏิบัติให้กับเด็กๆนะคะ มาดูนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือหน้ากากอนามัยนะคะ ก็จะมี 2 รูปแบบได้ด้วยกันนะคะ ในคู่มือนี้นะคะ แบบแรกนะคะ ก็คือแบบเยื่อกระดาษ 3 ชั้นนะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันเชื้อที่ปนมากับละอองน้ำมูกน้ำลายนะคะ ซึ่งสาเหตุการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสบางชนิดนะคะ ส่วนแบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบ N95 นะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันเชื้อไวรัสแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ได้ค่ะ เรามาดูนะคะ ขั้นตอนวิธีใส่หน้ากากอนามัยแบบเยื่อกระดาษ 3 ชั้นกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการทำความสะอาดนะคะ มือก็คือมีการล้างมือนะคะ ก่อนสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือจับที่สายหน้ากากเอาด้านสีออกข้างนอกนะคะ แล้วก็เอาโครงลวดนะคะ ขึ้นด้านบนนะคะ ขั้นตอนที่3ค่ะ ก็คือใส่หน้ากากโดยดึงสายคล้องหูนะคะ มัดให้หน้ากากนะคะ กระชับที่สุดค่ะ ข้อที่4นะคะ ก็คือดัดโครงลวดนะคะ ให้แนบกับจมูกเลยนะคะ ข้อที่5ก็คือจัดหน้ากากให้แนบสนิทผิวที่สุดนะคะ ปิดจมูกปากแล้วก็คางค่ะ แล้วมาดูนะคะคำแนะนำในการใส่หน้ากากแบบ N95 กันบ้างค่ะ แบบแรกนะคะก็คือล้างมือให้สะอาดนะคะ เช่นเดียวกัน กับการใส่หน้ากากแบบเยื่อกระดาษ3ชั้นนะคะ ที่ต้องทำความสะอาดนะคะ ล้างมือก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือเอาส่วนที่มีโครงลวดนะคะไว้ด้านบนค่ะ ส่วนที่3นะคะก็คือส่วน สอดมือนะคะกับสาย ดังรูปนะคะก็มีการแบบดึงอย่างนี้นะคะลูกต่อไปนะคะในข้อที่4ค่ะดึงสายรัดศีรษะเส้นล่างนะคะไว้ใต้หูค่ะแล้วก็ขั้นตอนที่5นะคะก็คือดึงสายรัดศีรษะเส้นบนนะคะไว้เหนือหูค่ะขั้นตอนที่6นะคะกดโครงลวดด้านบนให้แนบกับสันจมูกนะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือทำการฟิสเตสนะคะก็คือโดยใช้มือทั้งสองข้างนะคะโอบรอบขอบหน้ากากนะคะหายใจออกแรงๆนะคะแล้วก็หน้ากากต้อง แนบสนิทกับใบหน้านะคะไม่มีลมรั่วออกมานะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับข้อความตรงนี้นะคะก็จะปรากฏคำแนะนำนะคะในการใส่อย่างถูกต้องแล้วควรใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ วิธีใช้ แรกเลยก็คือล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะก่อนที่จะสวมใส่หน้ากากนะคะหรือว่าถอด หน้ากากนะคะ ต่อไปค่ะ2นะคะไม่ควรนำหน้ากากนะคะมาใช้ซ้ำนะคะในการใช้หน้ากากซ้ำๆนะคะต่อวันเด็กๆก็อาจจะเปลี่ยนบ้างนะคะต่อไปในข้อที่3นะคะก็คือหากชำรุดนะคะหรือว่าปนเปื้อนนะคะต้องทิ้งทันทีนะคะ ไม่นำกลับมาใช้ซ้ำนะคะเด็กๆคะต่อไปในข้อที่4นะคะก็คือไม่ใช้หน้ากากร่วมกับผู้อื่นนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเก็บหน้ากากในถุงที่สะอาดนะคะ และนี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะคำแนะนำในการใช้หน้ากาก อนามัยต้านไวรัสค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของการอ่านคำแนะนำในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นทักษะอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยในการสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กๆนะคะซึ่งการสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กๆเนี่ยก็มีข้อควรปฏิบัติเช่นเดียวกันนะคะข้อแรกเลยก็คืออ่านหนังสือที่ตนเองชอบก่อนนะคะเมื่อเหมือนว่าถ้าเด็กๆนะคะชอบหนังสือนิทานนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบข้อความสั้นๆก็ได้นะคะเป็นเรื่องสั้นต่างๆนะคะเอาที่แบบหนังสือที่ตัวเองชอบก่อนนะคะเราเริ่มจากตรงนั้นก็จะถือให้เราเนี่ยรักการอ่านนะคะปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้เราด้วยนะคะเพิ่มทักษะการอ่านให้ด้วยแล้วก็การเรียกลำดับต่อไปก็จะเราสามารถที่จะคิดวิเคราะห์ได้นะคะต่อไปค่ะในข้อที่2ก็คือควรเริ่มอ่านจากเรื่องสั้นๆก่อนไปสู่เรื่องยาวๆนะคะ ข้อที่3ค่ะอ่านหนังสือทุกครั้งเมื่อมีโอกาสนะคะ ข้อที่4ค่ะเลือกอ่านหนังสือหลายๆประเภทนะคะข้อที่5ก็คือซื้อหนังสือมาเองนะคะหรือขอยืมจากเพื่อนห้องสมุดและแหล่งการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ต้องมีสมาธิในการอ่านนะคะ เพื่อให้เข้าใจเรื่องที่อ่าน และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 7 ควรมีสมุดจดบันทึก เพื่อจดข้อมูลสำคัญไว้นะคะ เรามาทำกิจกรรมนี้กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนในเรื่องของการอ่านคำแนะนำในชีวิตประจำวันกันนะคะ กิจกรรมอ่านเรื่องการดูแลสุขภาพในหน้าหนาวนะคะ แล้วเรามาตอบคำถามกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆคะเรามาอ่านกันก่อนนะคะ ในเรื่องการดูแลสุขภาพในหน้าหนาวนะคะ ในช่วงฤดูหนาว เราอาจเป็นไข้หวัดใหญ่ หรืออาจมีผิวแห้ง คัน ผิวลอก ดังนั้นการดูแลสุขภาพในหน้าหนาวเป็นสิ่งสำคัญ เพราะช่วยลดโอกาสการเจ็บป่วยลง โดยทั่วไปควรปฏิบัติดังนี้ 1. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพียงพอและครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำมากๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ 2. อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทไม่เข้าไปในที่แออัด โดยเฉพาะช่วงที่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่ 3. หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ดื่มสุรา และยาเสพติดต่างๆ เนื่องจากอาจทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรม มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย เรามาดูกันต่อนะคะ ในข้อที่ 4 ค่ะ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่ป่วยเป็นไข้หวัด และไม่ควรใช้ของร่วมกัน เช่น ผ้าเช็ดหน้า แก้วน้ำ จาน ชาม ช้อน ข้อที่ 5 ล้างมือบ่อยๆ เนื่องจากอาจไปสัมผัสเชื้อโรคที่อยู่ตามสิ่งของต่างๆ เช่น ราวบันได ลูกบิดประตู แก้วน้ำ โดยล้างมือด้วยสบู่ธรรมดาประมาณ 15-20 วินาที 6. รักษาร่างกายให้อบอุ่น โดยการสวมหมวกและเสื้อผ้าหนาๆ 7. หากเป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ ควรมีผ้าปิดปากและเวลาไอจามไม่คลุกคลีกับผู้อื่นและหมั่นล้างมือบ่อยๆ ต่อไปเราไปดูในข้อที่ 8 ค่ะ เรามาอ่านกันต่อนะคะ ในเรื่องการดูแลสุขภาพในหน้าหนาวนะคะ ในข้อที่ 8 ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะ ข้อที่ 8 หลังอาบน้ำควรทาโลชั่น หรือน้ำมันทาผิวเพื่อป้องกันผิวแห้งในกรณีที่มีปัญหาริมฝีปากแตก ควรทาด้วยลิปสติกมันและไม่ควรเลียริมฝีปากบ่อยๆ ทุกคนจึงควรดูแลสุขภาพให้ดีตลอดเวลา เพราะจะเป็นการป้องกันโรคที่คุ้มค่าที่สุดและไม่มีใครรู้ว่าความเจ็บป่วยจะเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อไหร่ หากเมื่อเราป่วยอาจเป็นมากกว่าคนที่มีพื้นฐานสุขภาพที่ดี สำหรับผู้ที่มีอายุยังไม่มากก็ควรดูแลสุขภาพให้ดีเช่นเดียวกัน เพราะสุขภาพที่ดีในตอนอายุยังน้อยจะเป็นเกราะ ป้องกันโรคตอนอายุมากขึ้นนะคะ ก็มีที่มานะคะ ก็มีการระบุที่มานะคะสำหรับ คำแนะนำนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพในหน้าหนาวนี้นะคะ ในการดูแลสุขภาพในหน้าหนาวนี้นะคะ ก็มีด้วยกัน 8 ขั้นตอนนะคะ ทีนี้เราไปตอบคำถามกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้อ่านคำแนะนำในการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาวกันไปแล้วนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ทีนี้เรามาตอบคำถามกันเลยค่ะ ในข้อแรกนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ ตัวเลือกที่1นะคะ ทุกคนต้องเป็นไข้หวัดในฤดูหนาวนะคะ ข้อที่2ค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ช่วยป้องกันผิวแห้ง ข้อที่3ค่ะ รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ตัวเลือกที่4นะคะ นั่งกลางแดดให้นานที่สุดเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะที่เรียกว่ากล่าวถูกต้องนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะในส่วนของเนื้อหานะคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือตัวเลือกที่3นะคะ ก็คือรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่นะคะ ซึ่งการรับประทานอาหารครบ5หมู่นะคะ จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันโรคได้ค่ะ ต่อไปเราไปตอบคำถามในข้อที่2กันเลยค่ะ เรามาตอบคำถามกันต่อนะคะ ในข้อนี้ค่ะ ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องในฤดูหนาวนะคะ ตัวเลือกแรกเลยก็คือ อาบน้ำเช็ดตัวทาโลชั่น สวมเสื้อผ้าหนาๆนะคะ ตัวเลือกที่2ค่ะ ล้างมือดูแลสุขภาพผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดนะคะ ตัวเลือกที่3 ดื่มน้ำมากๆ เลียริมฝีปากบ่อยๆนะคะ ตัวเลือกที่4ค่ะ ปิดปากเมื่อจามอยู่ในที่ที่มีคนมากๆนะคะ เด็กๆคิดว่าตอบข้อไหนคะลูกที่เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องในฤดูหนาวนะคะ ซึ่งคำตอบก็จะปรากฏอยู่ในเนื้อหาที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้นะคะลูก ข้อนี้ตอบนะคะ นั่นก็คือ ตอบข้อที่1ค่ะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คืออาบน้ำนะคะ เช็ดตัว ทาโลชั่น แล้วก็สวมเสื้อผ้าหนาๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัวเลือกที่2นะคะ การดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็ถือว่าผิดนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยติดไข้หวัดได้นะคะ ส่วนตัวเลือกที่3นะคะ ที่บอกว่าดื่มน้ำมากๆ เลียริมฝีปากบ่อยๆนะคะ ซึ่ง เราควรที่จะแบบไม่ควรเลียริมฝีปากบ่อยๆนะคะ จะทำให้แบบปากแห้งนะคะ แล้วก็เราควรที่จะทาสีผึ้งนะคะ หรือว่าลิปสติกมันนะคะ แทนการเลียริมฝีปากนะคะ ต่อไปในส่วนของข้อที่4นะคะ ที่ผิดเพราะว่าการอยู่ในที่ที่คนมากๆนะคะ ก็จะทำให้ติดเชื้อโรคได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่1นะคะ อาบน้ำเช็ดตัวนะคะ ทาโลชั่น แล้วก็สวมเสื้อผ้าหนาๆนะคะ ในการปฏิบัติตนที่ถูกต้องในช่วงฤดูหนาวค่ะ ทีนี้เราไปตอบคำถามกันต่อนะคะ ในข้อที่3ค่ะ เรามาตอบคำถามกันต่อนะคะ ในข้อนี้ค่ะ ข้อใดคือประโยชน์ของการปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะ หรือว่าข้อแนะนำนั่นเองค่ะ ตัวเลือกแรกนะคะ มือสะอาดนะคะ ตัวเลือกที่2ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ตัวเลือกที่3ค่ะ ไม่เป็นโรคร้ายนะคะ ตัวเลือกที่4ค่ะ ป้องกันไข้หวัดนะคะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะลูกที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติตนนะคะ ตามคำแนะนำนะคะ ที่ปรากฏที่เราได้อ่านในเรื่องไปนะคะ ในการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาวนะคะ นั่นก็คือข้อ 3 นั่นเองค่ะ ก็คือไม่เป็นโรคร้ายแรงนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของ ลักษณะนะคะในการอ่านคำแนะนำที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะนำเรื่องนี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เป็นคนช่างสังเกตนะคะ ก่อนที่จะรับประทานหรือว่าดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เด็กๆก็สามารถสังเกตนะคะ อ่านก่อนนะคะลูก อ่านคำแนะนำในการรับประทานในการใช้สินค้าต่างๆก่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะมันอาจจะมีส่วนผสมต่างๆ หากบางคนแพ้ อะไรลูก แพ้ถั่วนะคะ บางคนแพ้นมก็อ่านให้ดีๆนะคะ ว่าอาหารเหล่านั้นนะคะ หรือว่าขนมกรุบกรอบต่างๆนะคะ มีส่วนผสมของอาหารที่เราแพ้ด้วยหรือเปล่านะคะ ในการอ่านคำแนะนำตรงนี้นะคะ ถือว่ามีประโยชน์มากนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนในการใช้สิ่งต่างๆได้นะคะ แล้วก็เป็นขั้นตอนใน การดูแลรักษาสุขภาพ เราด้วยนะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆคะ แบบฝึกหัดในหน้า 144 นะคะ ในหนังสือวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 144 ค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ในข้อที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านมารยาทและก็สุขอนามัยในการรับประทานอาหารจากหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยป.3 นะคะ ในหน้า 187 ถึง 189 นะคะ แล้วบอกข้อความปฏิบัติในการรับประทานอาหารค่ะ มีด้วยกัน 5 ข้อนะคะ และนี่ก็คือเป็นตัวอย่างการตอบนะคะ เด็กๆก็สามารถ ตอบได้เองนะคะ เมื่อเราดูจาก หนังสือหลักภาษานะคะลูก และนี่ก็คือตัวอย่างการตอบนะคะ 1 เลยก็คือล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ รับประทานผักและผลไม้นะคะ ข้อที่ 3 รับประทานอาหารเป็นเวลาไม่พร่ำเพรื่อนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไม่พูดคุยขณะรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 ค่ะ ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดังนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะเรามาเฉลยการบ้านกันนะคะในหน้า 145 นะคะซึ่งเกี่ยวกับการอ่านประกาศนะคะเด็กๆยังจำได้ไหมคะเมื่อคาบเรียนที่แล้วนะคะเราเรียนในเรื่องของการอ่านประกาศนะคะที่เป็นหนังสือประกาศที่เป็นประกาศที่เป็นทางการและประกาศที่ไม่เป็นทางการนะคะแต่ว่าในข้อที่ 3 นี้นะคะการบ้านในหน้านี้ก็ให้นักเรียนนะคะอ่านเรื่อง รับสมัครผู้เข้าร่วมแสดงในงานประจำปีของโรงเรียนนะคะจากหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนะคะป.3 หน้า 191 นะคะแล้วก็ตอบคำถามค่ะซึ่งมีด้วยกัน 4 ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยค่ะ ในข้อแรกนะคะประกาศนี้มีจุดประสงค์อะไรนะคะนั่นก็คือจุดประสงค์หลักๆแล้วก็คือเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะผู้ออกประกาศคือใครนะคะก็จะเป็นชมรมดนตรีไทยนะคะข้อที่ 3 ค่ะผู้สนใจติดต่อได้ที่ไหนนะคะก็จะเป็นชมรมดนตรีไทยอาคาร 2 ชั้น 2 นะคะวันและเวลาใดก็จะเป็นวันที่ 2 ถึง 10 กุมภาพันธ์นะคะ 2554 ค่ะ แล้วก็มีการระบุเวลานะคะเป็นเวลา 15:30 น.ถึง 17 นาฬิกานะคะต่อไปในข้อที่ 4 ค่ะถ้านักเรียนเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความสามารถและสนใจในการประกาศนี้นักเรียนจะไปสมัครได้หรือไม่เพราะอะไรนะคะจริงๆแล้วในข้อที่ 4 นี้เด็กๆสามารถตอบตามความคิดของเด็กๆได้เลยนะคะตามความเข้าใจนะคะว่าเด็กๆนั้นอยากสมัครหรือไม่นะคะแล้วก็พร้อมระบุนะคะ เหตุผลด้วยค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางนะคะในการตอบของครูนะคะสำหรับข้อที่ 4 นี้นะคะ ก็จะเป็นได้นะคะเพราะคุณสมบัติตรงตามที่ประกาศนะคะ เอาละค่ะหลังจากนะคะที่เราได้ทำแบบฝึกหัดไปนะคะเพื่อเป็นการทบทวนในการ อ่านนะคะคำแนะนำในชีวิตประจำวันที่เราได้เรียนในคาบนี้นะคะแล้วก็ทบทวนนะคะเฉลยการบ้านนะคะในหน้า 145 ในเรื่องของการอ่านประกาศกันไปแล้วนะคะซึ่งเป็นทั้งสองเรื่องนะคะก็เป็น ทักษะการอ่านนะคะที่เราสามารถที่จะปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะให้เกิดประโยชน์นะคะจะให้เด็กๆนะคะมีประสิทธิภาพในการอ่าน ดียิ่งขึ้นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาพบกันใหม่นะคะในคาบเรียนหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ